แม่เพิ่นสิขายเพิ่นสิขายแม่มันออกครับผม เพิ่นจ่อลูกมันไว้ ใหญ่หนาดีเลยครับ หนาเขาครับสวย สูงร้อยสี่สิบบวกครับกล้วยตัวนี้ครับ ผมวัดแล้วครับ ร้อยสี่สิบบวกครับ กล้วยสามปีกว่าๆนี่แหละครับ นี่เป็นลูกแรกครับ ตัวนี้ตัวลูกเป็นลูกคนนี้เป็นลูกแรก เป็นลูกตัวแม่ แล้วมันบ่ขายแล้วครับ ลูกมันน่ะขายแต่ตัวแม่ออกมันนี่จงลูกมันไว้ นี่ครับมาวงทั้งไทยครับวงรายละเอียดทั้งไทยนะครับ หางไงครับ หางไงเลือกดีครับกกหางไง หางลามดีครับ นี่นะครับ กล้วยบ่มีตำหนิครับขาบ่ถกหางบ่ดอก มองหางกันว่าหาง หางบ่ดอกครับผม ออกคือทางดังครับ อ้วนดีครับหนาดีอยู่ครับผม สูงร้อยสี่สิบบวกครับ นี่ครับตัวลูกคน ลูกคนอ้วนอ้วนทรงลูกดีนะครับ ลูกคนน่ะ ลูกใหญ่ดีลูกคนได้ขวบพอดีครับว่าท่าน ท้องตอนนี้สถานะท้องว่างนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดอยากไปทับไปหยังก็สาพอดีๆดังๆใส่ก็พอดีแล้วครับเนี่ยครับ มันขึ้นประมาณขึ้นได้มือสองมือแล้วครับ พอดีไปขึ้นรอบไม่เก่าทับเลยเลยครับผม สถานะท้องว่างครับตอนนี้ บงแข้งบงขาเป็นไงดีนะครับ แข้งงามเล็บงามดีครับ บงแข้งบงขาเป็น ไงสูงดีครับ สดครับ ว่าจะนี่สดครับผม สูงร้อยสี่สิบบวกครับ กล้วยยังสาวดีอยู่ครับ สามปีกว่า เจ้าของมันว่าเดือนในบุญจะครบสี่ปีผมก็จำไม่ได้แล้วคนบอกว่า ประมาณสามปีกว่านี่แหละครับ ยังไปได้อีกไกลครับสด พี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรผู้ใดสนใจก็ทักมาครับเบอร์โทรก็ไว้ใต้คลิปพวกเขานะครับเนาะ ราคาเพิ่นเปิดไว้ที่เก้าสิบห้าต่อรองได้ครับผม ค่าเกษตรกรครับ ขายแต่แม่นะครับเด้อลูกคนบ่ขาย นี่ครับลูกคนการทรงลูกคนดีครับ มุกดีอ้วนท้วนสมบูรณ์นี่ครับ ทรงลูกตัวแม่ดีครับ แข้งขากำไรลูกคนงามๆนะครับ แข้งขาทั้งหน้าทั้งหลังครับกำไร ขาลูกคนก็งามมุกดีครับนะ เล็บใหญ่กลมดี ตาแต้มแจ่มจ้ำครับ แม่มันก็ตาแจ่มแอมจ้ำแก้มจ้ำครับ แล้วข้าวใหญ่ดีครับ หมอดีครับสำหรับเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ เพื่อที่สนใจก็ เห็นแล้วก็ ทักมาเลยครับผม เก้าสิบห้าต่อรองได้ครับผม หน้าเขาสวยดีนะครับเด้อหน้างามดีครับ กล้วยยังสดครับ หน้าดีครับกิ้งดีครับกล้วยตัวนี้ นี่ครับส่วนไทยเพิ่นครับ หางงี้ กล้วยกับหูหูเชื่องดีหรอกครับผม บ่นั่นครับบ่ให้บ่หยังดอก สูงร้อยสี่สิบบวกครับผมวัดไม่เศร้านี่ครับ ร้อยสี่สิบที่เอ็ดพุ่นแหละครับเพราะผมวัดมันจะนั่นอยู่ตื่นใหม่ นี่ครับช่วงข้างบนท้ายซ้ายขวา ลูกคน มุกมุกลูกคนกำไรหน้าหลัง แม่นี่ก็แข้งขาใหญ่ดีครับ บนแข้งบนขาครับมัน เล็บใหญ่แข้งขา ใหญ่ หน้าสวยดีครับ ท่านผู้ใดเอาไปเลี้ยงดีๆคุ้นดีๆก็สิ ใหญ่สิอ้วน ก็นี่ครับ รับประกันตำนี้ครับบ่มีตำนี้ครับ นี่แหละครับผม เนี่ยลูกคนช่วงลูกดีเลยครับ อัตลักษณ์ลูกคนน่ะชัด ตัวแม่ก็ชัดอยู่ครับ แม่ก็ชัดเจนอยู่ครับ อ่องข้อใหญ่ดีครับผม มันจากแดดส่องไปเลยครับมันจากแดดส่องอยู่มันต้องผูกไว้หม้อง แดดเปิด ลูกมันเป็นแต่สร้างแต่สร้างครับอ้วนดี พิกัดควายอยู่ อุดรนะครับ บ้านนาหยาด ตำบลสามพร้าวอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีครับผม เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ